เส้นชัยคือตรงนี้ ระดับความไกลนะครับ
เอาไปได้ยังไง
ว่าจะได้ไกลเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมที่2นะครับของชั้นป .5 พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง นะครับตอนนี้กำลังรอความดันนะครับความดันของลมนะครับก็มีส่วนสำคัญในการที่ทำให้จรวดขวดน้ำนะครับ ไปแล้ว โอ้โห ไกลกว่าทีมที่หนึ่ง ไป เท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับต้องให้คณะกรรมการ เช็คครับผ่านไปนะครับสำหรับทีมที่2นะครับสำหรับการแข่งจรวดขวดน้ำทางไกล ประจำชั้นป .5 นะครับเด็กชายรัฐพลศรีทาหงวุฒิพัฒน์เจ้าฝ่ายแล้วก็นิรุตหลังโค
เอาเขาคือเอาของเฮาไปได้
นะฮะตอนนี้รอ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
ครับได้ไปทั้งหมด 82 นะครับสำหรับ ทางไกลนะครับของทีมที่2 นะครับ
คือบอกขึ้นอ่ะ เด็กน้อยมันเอาไปเลยไหม มันเอาออกมาได้ยังไง
นะครับจบไปครับ กรรมการก็จะปล่อยขึ้นสู่ท้องไปแล้วครับ โอ้โห นะไปแล้วนะครับสำหรับ ความแม่นยำของทีมที่2นะครับตอนนี้ก็รอคณะกรรมการวัด
โดนได้เนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่85นะครับ แต่ละทีมนะครับ ได้ข่าวว่านะครับมีการตั้งชื่อจรวดมาด้วยนะครับ ชื่อว่าอะไร ทีมที่3มีชื่อไหม ไม่มีชื่อ
สิงห์ทองครับ
นะครับ ชื่อว่าสิงห์ทองนะครับไปแล้วครับสิงห์ทองไปแล้วตกลงสู่พื้นยังตกลงแล้วนะครับตอนนี้รอคณะกรรมการ2ท่าน กำลังไปเช็คอยู่นะครับว่าระยะห่าง
นาซาสองเข้าไปใช้แหละ
เท่าไหร่นะครับ
ยังบ่ยิงบ่
สิงห์ทองตกลงสู่พื้นแล้วนะครับ
ยังบ่เปิดตัวบ่ขวดบิ๊กตรงพี่ฮะ
ของชั้นป .5 นะครับของชั้นป .5
อักน้อยกูเด้รอบนี้ฮะ
ห่างกี่เมตรห่างกี่เมตร ระยะทางได้ทั้งหมด8 เมตรไอ80 เซน ความแม่นยำนับไปแล้วนะครับ ไปกันแล้วไปกันแล้ว ตกลงสู่พื้นเรียบร้อยนะครับก็รอว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ
ต้องสู้ไม่ใช่หมามัน
ตอนนี้ก็ต้อง อดใจรอนะครับจากคณะกรรมการกำลังวัดนะครับ
นี่นะครับ
ว่าห่างจาก
แม่นยำครับตัวนี้ครับ ยิงไกลครับยิงไกล การบินไทยครับคันนี้ครับโอ้ยลำนี้ครับ
ทีมที่ 3ก็แข่งขันจบลงไปทันทีค่ะยืนยั่งนะครับทีมที่ ก็ นำจรวดขวดน้ำเข้าสู่ฐานนะครับตอนนี้กำลังจะจรวดขวดน้ำเข้าสู่ฐานของทีมที่
ส่งสิรูปเลยเฮ้ยเอาส่งขึ้นได้เลย ส่งสูงขึ้นได้นะ
4นะครับที่รุ่น2สีนะครับ เป็นหัวหน้าทีมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วครับ
เข็มขัดมึงรุดยัง
โอ้โห
เข็มขัดมึงรุดจากทรง
จรวดขวดน้ำแข่งในประเภทความแม่นยำนะครับของทีมที่4นะครับทีมที่2 4ไปแล้วครับไปแล้ว ตอนนี้ไปแล้วนะครับความแม่นยำของทีมที่4นะฮะ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตกลงสู่พื้นเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องรอ การวัดระยะจากคณะกรรมการอยู่นะครับ
แม่นยำ
เขาวัด
100 เมตร 80 เซน
100 เมตร 80 เซน100
แล้วก็โยกโยกโยกครับ เตรียมตัวนะครับไม่เอาร่มแล้วครับ ร้อนไหมกรรมการคงไม่ร้อนนะครับถ้าร้อนก็เข้าห่มนะครับ เตรียมตัวนะครับระวังเกิดอุบัติเหตุได้นะครับการปล่อยจรวดเริ่มแล้วนะครับดูพี่แบงค์นะครับพี่แบงค์พิรชาติจันทรังสีนะครับกรรมการปล่อยครับปล่อยเครื่อง เตรียมโยก โยก ระวังหัวด้วยนะครับจิ้วอันนี้ยิงไกลนะครับ โอ้โหป.6 นะครับโอ้โห แรงดีจริงๆโอ้ยอย่ามาเปิดเพลง เท่าไหร่ครับ นะครับนะครับยิงธงนะครับ ธงกรรมการห้ามมายิงนะครับลิขสิทธิ์ห่วงห้ามนะครับ เตรียมตัว โยกเข้าไปครับบรรจุไว้นะครับเตรียมรับยิง ปุ๊บ โอ้โหไกลมากเลย ห่างจากเป้าหมายประมาณ30 เมตร จะชนะป.4 ของคุณครูรุ่งอรุณได้หรือไม่นะครับ ตอนนี้เป็นแซมอยู่นะครับ เตรียมนะครับ นิติศาสตร์บุญมาจิรพร จิลาพรสุรินทาแล้วก็ออนพิยาทิพย์ลือชาไปแล้วติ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 ้วปุ๊บ ฮ่าฮ่า ฟิวนะครับ แสดงว่าครูพี่เลี้ยงนะครับไม่ เป้า นัทธิดานะครับนัทธิดาหลังโพธนาคุณทรเป้าชยพลสุขทนทีมที่7นะครับดูพี่แบงค์ดูธงนะครับดูธงนะครับดูธงจากพี่แบงค์พี่แบงค์ถือธงอยู่นะครับป.6 จะได้เรื่องหรือเปล่าครับติชาว ปุ๊ก ใกล้ได้ครับแต่แม่นยำยังสู้คุณครูหน่อยไม่ได้เลยคุณครูลุงอรุณไม่ได้เลยนะครับ เอาครับลำที่2แม่นยำครับแม่นยำ แม่นยำครับดูที่ธงนะครับดูที่ธง ระวังหัวด้วยนะครับระวังหัวด้วยนะครับ ธงนะครับเตรียมไปยิงธงนะครับยิงธง ปุก ไป ยังสู้ปตีมาได้ประมาณ6พี่แบงค์นะครับโยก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 ระวังนะครับอย่าไปเข้าใกล้ฐานจรวดนะครับเดี๋ยวเกิดอันตรายเกิดระเบิดเกิดขึ้นได้นะครับ
ถือไหมแกมถือ
ปุก รางวัลนะครับจาก ใครยิงไกลนะครับไปรับจากคุณครูจอร์จได้นะครับ 1,400 บาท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  บาทพระไปหาเราเดินอยู่วัด อ้าวยิงไปยังบุรุษอยู่ เตรียมตัว ยิงแม่นนะครับยิงแม่น ยิงแม่นนะครับปักธงเลยครับ
เอ้ยแมนยูแต่คนละฟัง
แสดงว่าในตาเอียงนี่ นอกวิถีตาเอียง ถามระยะทางผลเปิดซื้อ เตรียมตัว ทีมสุดท้ายเนี่ยทีมที่9นะครับคุณครูอนันต์ศรีสะอาดส่งเข้าประกวดนะครับ แข่งขันครับประกวดแข่งขัน จรวด ปุ๊บ อันนี้ ยิงไก่เดี๋ยวผมเป็นยิงไก่ อันนี้ยิงไก่นะครับ กลายเป็นสีดำ <laughs> นะครับครูของเรานะครับจากสีขาวๆจะกลายเป็นสีเหลืองสีเขียวไปแล้วนะครับติ้ว หลบนะครับหลบ ตุ๊บโอ้โหไกลมากเลยครับ ใส่ตรงนี้